โอเคเริ่มเลยไหมคะ
ครับ
แนะนำตัวก่อน
หนึ่งสองกูล่องเมื่อกี้ผมล่องลอยไปแล้วในความฝัน
หายไปแล้ว
โอเค Can we be your last one สวัสดีครับพวกเรา
Last one
last one ครับ
Last one ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาร่วมงานไทย Japan Iconic เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้
เป็นเกียรติมาก
ตอนเป็นเกียรติ
ครับ
สนุก
ตอนแรกก็เป็นเกียรติมากแล้วแบบค่อนข้างตื่นเต้นก่อนขึ้นเวที
ใช่
แล้ว
เพราะว่า
ตอนนี้ล่ะ
ตอนเนี้ย
แบบมีปัญหาเรื่องเทคนิคมากมายนะครับแต่ก็ว่าก็ ดีเลย
เรียกได้ว่าเป็น
ใช่
เวทีดีมาก
งานใหญ่อีกงานหนึ่งของพวกเราเลย
เป็นงานใหญ่อย่างหนึ่งของพวกเรา แล้วคือแบบว่าวันนี้ก็คือ
ใช่
joy มาก
จอย
ใช่
คือแบบว่าดูจากเหงื่อก็น่าจะรู้ว่า
มากสนุกมาก
joy มากจริงๆวันนี้
ปล่อยจอยมากแบบสนุก
ใช่
ใช่ครับผม
สนุกมากครับ
ร้องกันไปกี่เพลงบ้างวันนี้
วันนี้
สามเพลงสามเพลง
ร้องไปสามเพลง
สามเพลงครับ
ครับผม
มีเพลงอะไรบ้างนะ
มี Taste Me
ก็ Taste Me ที่หนึ่งในใจของเธอแล้วก็ถ้าจูบฉันเพียงหนึ่งครั้งครับผม
แล้วก็ อ่า
สภาพแต่ละคนก็คือแบบเต็มที่กันมาก
นี่
อ๋อ
จัดเต็ม
ฮะ จัดเต็มฮะ
จัดเต็ม
มันดีหรือไม่ดีพี่
ดีสิ
ดีนะโอเค
โอเค
ด้วยความที่เวทีมันใหญ่
ครับ
ใช่
แล้วก็แบบเราอยากจะโฮเวทีให้แบบมันเต็มด้วยแล้วแบบวันนี้เราจอยเรามันทุกอย่างมันก็เลยแบบว่าทำให้เราอย่างที่เห็นครับ
ใช่ครับ
ใช่เพราะจริงๆ สมมติอย่างถ้าดูความแตกต่างช่วงแรกๆกับช่วงหลังไงครับแบบว่าแรกๆเราเน้น performance เลยแต่ว่ามาช่วงหลังๆที่แบบว่าครึ่งปีหลังๆอ่ะคือเราค่อนข้างรู้สึกว่าเราอยากร้องเพลงแล้วก็อยาก
ครับ
อยากมีความสุขร่วมไปกับ
อยู่เป็นคนดูมากกว่า ก็คือเราจะเน้นแบบเริ่มไม่ค่อยเต้นแล้วเริ่มพูดละ
ใช่
<laughs>
อันนี้คือไม่ได้แก้ตัวใช่ไหม
เริ่มแบบเออ ไม่ได้แก้ตัวเร
ไม่ได้แก้ตัว
โอเค
ิ่มพูดแล้วเริ่มแบบอ้าวช่วยกันแล้วเริ่มจะไม่ร้องตลอดแล้วเริ่ม
อ่า
ง่าย
แบบช่วยกัน
เราตั้งใจ
แต่เราก็ยังเต็มที่อยู่
ใช
แต่ก็ยังเต็มที่อ่ยู่
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เสียเหงื่อขนาดนี้มานานแล้ว
อ่
ไม่อย่างที่บอกว่า
เออ
า
ใช่
วันนี้เป็นงานใหญ่แล้วก็มีแฟนคลับเรามารอกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็เหมือนกั่บว่าพอเราส่งอะไรไปทุกคนก็แบบ
ใช ตามกลับมา
reaction กลับมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสนุกมากกับการที่แบบส่งไปแล้วเราได้รับกลับมาเหมือนกันใช่ฮะ
เสียงกรี๊ดดังมาก
เสียงกรี๊ดดังมากจริงทะลุเข้ามาใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
in-ear เลยฮะ
ใช่ครับถ้า
ใช่ครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือวันเนี้ยเจอสังเกตเห็นมีต่างชาติด้วยแล้วเขาก็จอยกับโชว์ของเราก็รู้สึกดีใจ
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็นงานแบบไทยญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็
ผมว่าเขิน
ใช่ครับ
คือคนญี่ปุ่นมาดูเยอะอ่ะ
ครับ
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็
เรารู้สึกว่าแบบสนุกนะ
ก็สนุกจริง
เอาจริงๆอย่างขนาดตัวเราเองเมื่อกี้ยืนดูแบบรุ่นพี่อะครับแบบเซนไปเน่
ๆอ่า
เป็นไป
รุ่นพี่แบบว่าเขาเต้นอยู่ข้างบนนะครับแบบว่ารุ่นพี่ไอดอลญี่ปุ่นเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพลังงานตรงนั้นอะมันส่งถึงจริงๆนะ
ครับ
อืม
มันดีมากๆเลยเราเองก็ชอบมากๆ
ครับ
งานจะมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันอยากให้เชิญชวนแฟนๆมา
ได้ครับก็งานนะครับต้องนะ
ไทย Japan Iconic Music Fest
ไทยเจ ไทย Japan Iconic Music Fest นะครับผมก็เป็นงานที่สนุกมากๆเลยนะครับถ้าใครได้มาก็บอกรับรองเลยว่ามันแน่นอนนะครับผม
ครับผม อ่าโยกตามกันเลยนะครับผมจะ
ใช่เพราะว่าจริงๆข้างล่างเนี่ยมีบูธต่างๆ
จริง
ใช
ด้วยเข้า
จริงจริง
่
มาดูกันนะครับผมก็อยู่ที่ไหนนะฮะ
ไอคอนสยามครับผม
ไอคอนสยามครับสำหรับใครที่แบบมีเวลาว่างแนะนำนะครับอย่าห้ามพลาดเด็ดขาด
ครับผม
ครับผม
บรรยากาศก็ดีเนาะติดแม่น้ำเลย
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ใช
ใช่
่
สุดยอดจริงๆเลยครับ
วันนี้แบบบรรยากาศดีมากแล้วมันมาก
บรรยากาศดี
ลมเย็นด้วยนะเอาจริงๆ
ผมบอกเลยว่า ผมบอกเลยว่า
ตอนรอ
อู้ ครับ
ฮะ
ปีนี้เป็นปีครบรอบความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น 135 ปี
ครับ
ศิลปินไทยกับศิลปินญี่ปุ่นอยู่บนเวทีเดียวกันรู้สึกไงบ้าง
โอ้ผมรู้สึกว่าเราได้แบบเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันโดยแบบ
อ่า
จริง
ไม่ต้องพูดคุยกันเลย
ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าทั้งตัวศิลปินเองแล้วก็ทั้งคนดูอะครับได้แบบได้ปะปนอยู่รวมกันแล้วแบบผมก็คิดนะว่าแบบเฮ้ยเขาจะฟังภาษาเราออกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่แบบหัวใจเราแบบมีหัวใจที่มันเป็นดนตรีเหมือน
เออ
ชอบดนตรี
กันก็
ใช่
กัน
ใช่
สิ่งที่เรียกว่าดนตรีมันเชื่อมทุกอย่างเนาะแล้วก็แบบว่าอีกอย่างหนึ่งแบบมันเป็นโอกาสที่ดีที่แบบว่าเอ้ย
ใช่
T-pop J-pop
อืม
ครับ
มาอยู่บนเวทีเดียวกันแล้วคือเห็นได้เลยว่าแบบ J-pop มาตรฐานก็คือแบบดีมาก ซึ่งมันก็แบบน่าเอาแบบน่าเอาตามอย่างมากๆเลยที่แบบว่าแบบ
เอาเป็นแบบอย่าง
มีรุ่นพี่แบบเต้นดีๆร้องดีๆแล้วมันก็สนุกมากๆใช่
ได้ทักทายกับศิลปินญี่ปุ่น
ครับผม
อ่
บ้างไหม
ก็
พอได้ทักทาย
า
ถ่ายรูป
บ้าง
มี
เซลฟี่กันบ้างไหมคะ
ไม่ได้ถ่าย
ยังเลยยัง
ยังไม่ได้
รูปยังไม่ได้ถึง
ไม่ได้เจอเลยครับ
ขนาดนั้นครับ
ขั้นนั้น
มีแบบทักทายแบบว่า
ก็แบบ
hi แบบว่าแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
แบบสู้ๆนะครับหรืออะไรอย่าง
ฮ
hi
เงี้ย
อันนี้คือให้กำลังใจแล้ว
hello hello
ไฮ
Hi
ใครอะ
ดีมากครับ
สวัสดี
บอกมา
ไฮ
ครับครับครับ
ไม่เอานะ
เออฮู้ ไม่ใช่ละ
โอเคฝากผลงานตัวเองหน่อยว่าตอนนี้จะมีซิงเกิลใหม่มีอะไรบ้าง
ครับผม
อ่า
อ่าแน่นอนครับ
ก็ เป็นต่อ
ครับ
ตอนนี้นะครับก็พวกเรา LAZ1 กำลังจะออกซิงเกิลที่ 3 ของพวกเราครับ ชื่อเพลงว่า
ไม่ตอบเลยนะ What's the matter
ไม่ตอบเลยนะ What's the matter นะครับ วันที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับเวลา
ครับผม
1 ทุ่มที่ YouTube LAZ1 Official นะครับแล้วก็จะปล่อยในทางสตรีมมิ่ง
ครับผม
ในเที่ยงคืนของวันที่
เที่ยงคืน
28 ที่แบบเที่ยงคืนเข้าวันที่
ใช่
28
ครับ
มีซิงสามแล้วคอนเซ็ปต์เพลงอะไรเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าเอ้าก็พูดได้แล้วแหละ
อ่า อืม
ว่าคอนเซ็ปต์เพลงจริงๆอ่ะเราเริ่มมาจากการที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้ topic อ่ะส่วนใหญ่วัยรุ่นอ่ะเขาคุยเรื่องอะไรกัน
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งง่ายๆเลยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบบ ความสัมพันธ์ที่มันแบบเพิ่งการเริ่มการแบบการมีความรักซึ่งเรารู้สึก
อ่า
ใช่
ว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยคือเรื่องการคุย
การคุยการแช
การคุย
การ
ทกัน
การแชท
chatting กัน
ใช่
แสดงว่าเป็นแบบเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ใช่ความเป็น
เป็นมีเดียม
เป็นใช่มีเดียมจังหวะที่
กลางกลาง
เออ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 เอย
สามารถแบบ ดูโจ๊ะโจ๊ะตลกตลก
อ่า
ตอบอีกไหม
มีครับมี
ได้มี
อ่า
แน่นอนครับ
แน่นอนฮะ
มีแต่ไม่บอกหรอก
อ่
เอา
เขา
าเดี๋ยวเรา spoil
มีเราต้องบอก
อ๋อ
ให้
เขาบอกว่า
เออ
อ่า
ไม่ตอบเลยนะถามอะไรก็ไม่ตอบเลยนะ
เออทำอะไรก็ต้องเราต้องแบบไม่ตอบเลยนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ตอบเลย
มาพูดถึงเมื่อเช้าไป
ครับผม
fansign กับ
ครับ
ครับผม
แฟนคลับมาบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อบอุ่นมากอบอุ่นมากนะครับผมทุกคนเหมือนแบบว่าเรารู้สึกเหมือนไปรับพลังมากกว่า
ดีมากใช่ฮะ
ครับ
อืม
คือแต่ละคนที่เขามายื่นสมุดให้เราทรายใช่ไหมครับแต่ละคนเขาจะมีคำพูดต่างๆมาคอยให้กำลังใจเราแล้วเรามันก็เหมือนแบบเราก็อยากให้กำลังใจเขากลับคืนเหมือนแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกัน
อืม ใช่ เหมือนเราได้พลังบวกมาตลอดเวลาเลยที่แบบคนนี้ผ่านมา30วิอีกคนนึงมาเราได้พลังบวกอีกแล้วหรืออะไรเงี้ยฮะแล้วแบบรู้สึกว่ายิ้มตลอดเวลายิ้มแก้มแตกตลอด
ใช่ครับ ใช่ จริง
คือผมต้องบอกเลยว่าผมยิ้มจนแบบ
เวลา
ยิ้มจนตึงอ่ะผมกลัวมากเลยว่ามันจะสตาร์เป็นหน้านั้นไปอย่างนี้
ตึงไปแล้ว <laughs>
เออ
ตึงตึงพอยิ้ม
ตึง
คือแต่ซึ่งมันไม่ใช่ยิ้มมันเป็นบรรยากาศที่เราบังคับให้มันแบบหุบยิ้มไม่ได้จริงๆ
ใช่ อืมใช
ใช่ครับ
่
ใช่
อยากจะบอกว่าจริงๆไม่อยากแบบใช้ชื่อว่างาน
อ่ะ
fansign เลยอยากใช้แบบว่างานให้กำลังใจซึ่งกันและกันจริงๆเพราะว่าแบบพลังบวกมันเยอะมากในงาน
ดูสู้ชีวิตอยู่นะงานเนี้ยงานนี้ดูแบบ
งานให้กำลังใจ
งานนี้ดูคนจัดขึ้นในประเทศไทยนะการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เออ ไม่แต่ว่ามันเหมือนแบบว่าถ้าเราจะนิยามมันไงใช่นิยามแบบ
อ่า
คิดอีกแบบหนึ่งเหมือนกับว่า
อ่า
มองมุมกลับปรับมุม
เขา
งอ
มอง
อ่า
ใช่ผมมองว่าเขาก็คือ สื่อกลางของแฟนคลับทุกคนแบบส่งมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมคิดอย่างนั้นประมาณ
อ่า
ครับ
นั้นครับ
แล้วในอนาคตจะมีกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้อีกไหม
ครับ
เฮ้ย
มีแน่นอนมีแน่นอนนะครับผม
เฮ้ยไม่ทราบครับ
<laughs> ไม่ตอบเลย
ไม่ตอบเลยนะ
อ่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอ
เออ
plan เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ครับผม
fan meeting
อ่า
ไป meeting เราเพิ่งจัดไป
เราใช่เราเพิ่งจัดไปเป็น first date private party ตอน
fan meeting เราเคยจัดไปยัง เราเพิ่งจัด fan meet ไป ใช่
ใช่ครับผม
นั้นแล้วก็เดี๋ยว
สิ่งเดียวที่เหลือก็คือคอนเสิร์ต
ใช่ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะรอปล่อยซิงเกิลที่ 3 แล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะมีรอดู
ใช่เดี๋ยวเรา
feedback ต่างๆ
ใช่
แล้วก็จริงๆ
ครับ
ยังมีกิจกรรมหรือว่า activity ต่างๆ ที่แบบสามารถพบเจอกับทุกๆคนได้แน่นอนฮะแต่ว่าใช่
คือจริงๆถ้าฝากไว้เลยถ้าซิงเกิลที่3เนี่ยถึง10 ล้านยังไงก็มีแน่นอน
เอา พูดได้เลยเหรอ
พูดอย่างนี้เลย
<laughs> เข้าใจง่ายเนาะเข้าใจง่ายดีโอเค
พูดไปเลยเข้าใจง่ายเลยว่าถ้าถึงซิงเกิลที่3เนี่ยเขาบอกแล้วว่าขายเริ่มขายสปอนเซอร์ง่ายละ
โอเค
อ่า
มีแน่นอน
เริ่มมีคอนเสิร์ตเริ่มมีอะไร
ใช่
ครับ
ละ
เริ่มมีความเป็นไปได้ใช่ไหม
โอเค
ก็ประมาณนั้นครับ
ใช
ใช่
่
โอเคครับ
สุดท้ายที่แฟนๆอยากรู้ว่า เดี๋ยวต้าอู่จะไม่อยู่แล้ว อนาคตของวงจะเป็นยังไงบ้างคะแบบ plan ไปทางด้านไหน
ก็จริงๆผมรู้สึกว่าการที่ผมไม่อยู่เนี่ยมันอาจจะส่งผลบ้างแหละในช่วงแรกๆอะไรแต่ผม
ครับ
แน่นอน
เชื่อว่าทุกคนก็ยังคงจำภาพ LAZ1 เป็น 5 คนอยู่ดี
คน
มันแค่ต่อไปนี้ออกงานก็แค่แบบอาจจะมีคนหนึ่งที่ติดภารกิจนะครับผมต้องไปทำที่มันต้องไปทำจริงๆ
ครับ ครับ
ก็แค่นั้นแต่ผมเชื่อว่า สี่คนอ่ะก็ศักยภาพไม่ลดลงไปไหนแน่นอน
สุดท้ายแล้ว LAZ1 เราก็ยังคงเป็น LAZ1 ที่เป็น 5 คนอยู่ดี
ใช่ครับผมแล้วก็ระหว่างที่อู๋ไม่อยู่เนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆที่ยังมีอู๋อยู่ให้ทุกคนได้หายคิดถึงแน่นอ่น
ใช่ ใช
อืม
ใช่สุดท้ายฝากถึงแฟนๆมีอะไรอยาก ถึงบ้างคะ
ก็ฝากถึงแฟนๆด้วยนะครับผมก็ใกล้จะ1 ปีแล้วก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดสวัสดีทั้งแฟนเก่าเอ้ยไม่ใช่แฟนๆ
เฮ้ย
แฟนๆกัน
ที่แฟนๆแฟนๆที่มาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่
อ่า
แล้วก็แฟนๆที่เพิ่งมาแล้วแฟนๆที่กำลังจะมาเป็นแฟนคลับของพวกเรา
อ่า
ครับ
LAZ1 ด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับ
ก็ฝากพวกเราทั้ง 5 คนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจดวงน้อยๆของทุกคนด้วยนะครับก็
ครับผม
ถ้าเวลาเหนื่อยเวลาท้อก็มาคุยกับพวกเราได้
ทำไมเราโอ้ยขนาดนั้น
พี่โอมีคำถาม
ว่า
ถ้าสมมติว่าแฟนใหม่ที่แบบว่าไม่ใช่แฟนใหม่สิแฟนๆที่เพิ่งรู้จักพวกเราอยากติดตามพวกเราสามารถติดตามได้ช่องทางไหน
LAZ1 Official นะครับผมทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะ
อ่า อ่
ครับผม
ใช่ไม่
search ได้เลย
า
ว่าจะเป็น YouTube Facebook สามารถพิมพ์ไปได้เลย last one underscore
LAZ1 Official
ได้ครับ
official
ได้และสุดท้ายนี้นะ
Official
official
ครับก็ฝากเพลง3เราด้วยนะครับผมไม่ตอบเลยนะหรือว่า
เดี๋ยว
What's the matter นะครับ
อ๋อ
ครับ
ใช่ครับผม ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ อินเสิร์ต
Insert